ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ต่อจากคลิปสอนเสก F1 ไปนะครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนทำสูตร 414 นะครับ บั๊กนะครับ โดยเราจะมาทำที่คันที่ 69 เท่านั้นนะครับทำ HP นะครับ จริงๆก็ทำที่คันที่สุดท้ายได้นะครับ F1 ได้นะครับ แต่ว่ามันจะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ เมื่อเราเลือก F1 คันที่ 69 ที่เราเสกมาแล้วนะครับผม เราก็ทำการแก้ไข HP กันครับ อันดับแรกเราก็รีเซ็ตให้เป็นค่าเริ่มต้นหมดเลยนะครับ จากนั้นเราก็เข้า GG ครับ แก้ไขที่ HP นะครับ ของผมเป็น 555 นะครับ แก้ไขเป็นค่าโฟร์นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็แก้ไขไปเป็น 414 HP นะครับ ส่วนค่าทอร์กก็ปรับเป็นค่าบั๊กนะครับ ที่ผมใช้ก็เป็น 2254 นะครับ หรือใครมีสูตรแบบไหนก็ปรับได้เลยครับ ส่วนรอบนะครับ ผมก็จะปรับไว้อยู่ที่ 1150 นะครับ ข้างบนนะครับ ส่วนข้างล่างนะครับ ผมก็จะปรับเป็น 1,100 นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะลองหาอันที่มันเป็นตัวของมันดูนะครับ ผมไม่อยากแก้ไขหมดนะครับ หรือเพื่อนๆก็สามารถแก้ไขทั้งหมด 55 การค้นหาที่เราหาเจอได้เลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ที่ผมต้องหาไว้เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปทำสูตรสอนสเต็ปต่อนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปเลยแล้วกันนะครับ เมื่อแก้ไขเป็น 1,100 แล้วนะครับ ก็ให้เรามาหา Shift Time นะครับ 0.1 นะครับ เมื่อเจอแล้วเราก็แก้ไขเป็น 1.401298 e นะครับ แล้วก็ตามด้วยขีด 45 นะครับ สูตรนี้มันเคยมีคนให้รถผมมาเมื่อนานแล้วครับ เป็นเวอร์ชั่นเก่ามากครับ แล้วก็ผมว่ามันก็ออกตัวดีนะครับสำหรับรถสเต็ปนะครับ แต่อันนี้ผมทำเล่นๆนะครับ ใครจะเอาไปทำใส่รถสเต็ปดูก็ได้นะครับ แต่อันนี้รถบัคจะใช้เป็น Shift Time 0.1 ก็ได้นะครับ ที่จริงนะครับ ผมเอาทำเอาเท่นะครับ เห็นเลขมันสวยดีนะครับ เสร็จแล้วเราเริ่มจากซื้อเทอร์โบก่อนนะครับ แล้วก็มาซื้อยางนะครับ แล้วก็มาซื้ออินเตอร์คูลเลอร์นะครับผม แล้วก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนนะครับ แล้วก็กด reset ก่อนนะครับ reset 2ครั้งนะครับ แล้วก็กดเซตที่อินเตอร์คูลเลอร์1ทีนะครับ ให้ HP ยังเป็น 414 อยู่นะครับ แล้วก็ค่อยไปซื้อเบรกนะครับ แล้วก็ Shift Time ต่อนะครับ แล้วก็ซื้อ boost เทอร์โบอะไรก็ใส่ไปเลยครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะมาหาค่า 0.3 กันนะครับ แล้วก็เปลี่ยนกับ Shift Time กันนะครับ เดี๋ยวเกมจะสะดุดนะครับ แล้วก็ลบไปเลยครับ แล้วก็ไปหาค่า 0.3 กันครับ สำหรับ F1 ผมใช้ค่า 0.3 เป็น 9 นะครับ อันนี้ผมก็จะหาค่าจริงของมันแค่อันเดียวเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องเปลี่ยนกลับเป็น 0.3 เพื่อทำสูตรสเต็ปนะครับผมก็สำหรับทำ HP ก็เสร็จเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวต่อไปจะไปดูเกียร์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไป test วิ่งให้ดูนะครับสูตรเกียร์นะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ ผมก็จะใช้เป็นสูตรเดิมๆนะครับ แล้วก็ปรับแต่งนิดหน่อยเอานะครับ ตามความหนักเบาของรถนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูการแข่งกันเลยครับรอบแรกผมก็จะออกตัวดูเชิงก่อนนะครับ ผมก็จะเหยียบเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าเกียร์3ทีเดียวออกตัวเลยนะครับ ก็รันแรกก็จบไปที่ 4 วินะครับ เดี๋ยวรันนี้เราจะมาจอดออกกันนะครับ ดูนะครับว่าจะได้กี่วินะครับ เดี๋ยวเทคนิคการจอดออกหรือขับรถบัสเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้อีกทีนะครับผม หรือใครที่เก่งๆหรือทำเป็นแล้วก็ดูคลิปผมแล้วก็วิจัยทำตามได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแบบจอดออกกันนะครับผม นี่นะครับแบบจอดออกนะครับ 3 วินะครับผมจะลง 2 วิอยู่แล้วนะครับ เอาให้ลงครับแต่จะเอาให้ลง 2 วิให้ดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะให้ลง 2 วินะครับ เพื่อนๆต้องไปฝึกขับกันเอาเองนะครับผมไม่สอนนะครับ พอดีเลยนะครับ มีรถบัสวิ่งมาหาถึงที่เลยนะครับ ท้าแข่งไปเลยครับผม ฝั่งตรงข้ามนี่เป็นรถบัสนะครับผมดูจากทรงแล้วน่าจะเป็นรถบัสนะครับ รอบนี้เดี๋ยวผมก็จะใส่เต็มให้ดูเลยนะครับ ก็รอนานนิดนึงนะครับ เขาค่อนข้างแปลกๆนะครับคันนี้ ไม่รู้ว่าทำอะไรหรือเปล่านะครับ ไม่ยอมมาแตะเส้นนะครับ มาแตะแล้วนะครับ เดี๋ยวผมใส่เต็มเลยครับ รอบนี้จอดออก นี่ครับ แรงจัด ตากล้องต้องลงไปถ่ายใต้ดินเลยนะครับ นี่ครับ 2 วิ ของจริง ไม่ได้ใช้สคริปต์นะครับ no script นะครับผม ก็แล้วแต่คนดูจะวิจารณ์วิจัยกันนะครับผม ก็ไปลองทำตามกันดูนะครับ ต่อมาผมก็จะมาสอนสำหรับคนที่อยากจะเล่นดันโลนะครับ วิ่ง 1,000 บวกนะครับ แต่ว่าเป็นรถบัสนะครับผม รถสเต็ปเดี๋ยวผมจะทำสอนอีกที part หน้านะครับ part 2.1 นะครับ ตั้งตามนี้เลยครับ สูตรเกียร์ก็อย่างนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ไปลองดูกันเลย ก็อย่าลืมไปกดไลค์กันด้วยนะครับผม กดติดตามกดแชร์กันไปด้วยนะครับ ไปแล้ว ผมก็ลากเกียร์6ไปเลยนะครับ ลากเกียร์6ไปยาวๆเลยนะครับ ดันโลนะครับ ความเร็วมันก็จะขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ลากแตะแตะไปเรื่อยๆนะครับผม 700 แล้วนะครับ แล้วก็แตะไปเรื่อยๆนะครับ 800 900 ครับ แตะไปเรื่อยๆครับ ใกล้ถึงแล้วก็ปล่อยเลยครับผม 1,000 นะครับ วิ่งถึง 1,000 บวกแน่นอนครับ พอเราผ่อนอย่างนี้นะครับ พอถึงนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ รอบแรกก็เครื่องค้างไปนิดนึงนะครับ เหยียบคันเร่งค้างนานไปหน่อยนะครับ รอบนี้ก็เดี๋ยวผมจะค่อยๆแตะไปแล้วกันนะครับ ไปแล้ว เวลาผมขับผมก็จะเหยียบปล่อยเหยียบปล่อยนะครับผม ไม่ได้เหยียบค้างตลอดนะครับ สังเกตแสงสีฟ้าที่คันเร่งนะครับผม เห็นไหมครับ ผมก็จะมีเหยียบปล่อยเหยียบปล่อยด้วยนะครับ แล้วก็เลี้ยงความเร็วไปเรื่อยๆแบบนี้ครับผม มันก็จะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ความเร็วมันจะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถึงพันแน่นอนครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากให้มันขึ้นเร็วกว่านี้เพื่อนก็ไปปรับเกียร์เอานะครับผม ก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้ เดี๋ยว part หน้าผมก็จะมาสอนทำแบบ step นะครับ คลิปนี้จะเป็นสูตรของรถบัสนะครับผม ก็อย่าลืมไปติดตามกันเยอะๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม